สวัสดีครับอยู่กับผมอาบังแดนนี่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 คนหล่อหน้ามนนะจ๊ะนายจ๋าวันนี้เราจะมา แต่งตัว เป็นนักแข่งโปรลีกลีกอินเดียนะครับผมจะมาแบกสาวด้วยนะครับวันนี้ จะแบกสาวขึ้นแรงนะครับผมเออ แต่วันนี้เราจะมาแต่งตัวเป็นบังนะครับ นี่ก็ผมว่าก็เท่ดีนะ โอเคสาวชวนมาแล้วนะครับผม แล้วก็จะมาแบกสาวแบบชิวๆนะ ผมบอกเลยผมว่าผมแบกไหวแบกชิวด้วย สาวจะพาเล่นโหมดอะไรวะเนี่ย สาวจะให้ผมแบกโหมดอะไรครับแต่แป๊บนึงนะครับ ทักทักหาสาวก่อนเฮ้ยกดผิดว่ะ สาวจะให้ ผมแบก แรง อะไรครับ <coughs> ดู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  นี่ ส่งทหารกล้าไปด้วยนะครับสติกเกอร์ทหารกล้าเพิ่มความขลังเพิ่มความขลัง อ้าวเหลืองอ้าวเหลือง สี่สี่ค่ะโอเค โอเคครับผม โอเคครับมา พร้อมลั่นครับสี่สี่ผมก็ชนะต่อเนื่องมา เจ็ดเกมติดแล้วด้วยแค่นั้นแหละ แต่งธีมอะไรดี ดูดูผมจะจีบสาวโชว์ ธีมอะไรก็น่ารัก อ่ะเออเป็นไง อบังจีบสาวนะจ๊ะนายจ๋าเอาเรื่องปะล่ะ เอาเรื่องปะล่ะจ้านายจ๋าเอาเรื่องจัดอบังแดนนี่ไม่ธรรมดาป่ะเฮ้ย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  เกินไปอัพเป้าเกินไปอัพเป้าเฮ้ย เอ็ม หกสิบ มันมี เฮ้ย เอ็ม หกสิบ มันมีอันนี้แล้วเหรอครับ มันมีปืนแล้วเหรอครับ ไหนวะโมเดล เฮีย เอ็ม หกสิบ มันมีปืนอัพเวลเลยนะว่ะกูเพิ่งรู้เดี๋ยวเดี๋ยวสาวตอบกูยังวะ โอ้สาวเมินผมเลยว่ะคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูไอ้ไอ้นี่ใหม่ก่อนปืนอัพเวลเนี่ย เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะนี่ เอาดีเอาดีเอาดี เวอร์จัดเวอร์จัดเวอร์จัดเดี๋ยวรับของกันเฮ้ยอะไรวะเนี่ย Free Fire ขับอัปเดตระบบใหม่เพียบ อะไรอีก มีปีกแล้วบันนี่ล่าสุด ล่าสุดมีปีกนะครับ Free Fire เรานะครับล่าสุดมีปีกนะจ๊ะนายจ๋า เติมกลุ่มคุ้มกว่าเก่าโอเค นี่คืออะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วผมจะทำยังไง ผมต้องไป ผมต้องไปกิน เค เอฟ ซี ใช่ป่ะ ผมค่อยได้ตั๋วโทเค็นนะ ไอ้โทเค็น เค เอฟ ซี ชัวร์เลย โอเค เดี๋ยวผมไปกินแล้วกัน แต่ว่า นอนรอนักเรียน โอเค พร้อมลั่นแล้วครับ กดเลยครับอาบังพร้อมลั่นแล้วจ้ะนายจ๋าเฮ้ย ใครวะเนี่ย เคนมะใคร
เล่นกับแฟนเหรอเนี่ย
ใครคือเคนมะครับ
เล่นกับใคร อะไรอีเสือ
ใครครับ เคนมะ
กูจะไปแล้วกูจะไปเล่นกับแตงโม กับอีไปปลาย
ใครคือเคนมาวะ นี่ผมก็ไม่รู้ อันนี้ปืนอะไรมา เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ โอ้ ปืนมันอ่อนเกิน ปืนมันอ่อนเกิน เฮ้ย เชี่ย ท่า ท่าอะไรวะ อ๋อ ท่าแชมป์ รวมเสื้อคอเต้า เอ้ย คอเต่า โอเคครับ ไม่มีตังค์สุ่มเลยครับ ใครที่จะสนใจเป็นสปอนเซอร์ช่องแดนนี่คนหล่อหน้ามน ก็สามารถเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านเติมเกมบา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  หรือว่า เอ่อ อะไรก็ได้นะครับ เออ ก็ติดต่อมาได้ description เลยนะครับ ไม่แต่งครับ ไม่แต่ง เอาทีมอาบังอยู่ เอาทีมอาบังยุนะครับ เทจัด เฮ้ย ผม ผมจะได้กดตอนไหนครับเนี่ย สาวไม่กดเลยครับ ก็รอสาวกดไปครับ ชิลครับ ชิลไง ชิลไง พร้อมลั่นแล้วครับ พร้อมลั่นแล้วเนี่ย พร้อมลั่นแล้ว พร้อมลั่นแล้ว กดดิครับ อะไรวะเนี่ย กอซ่า กอซ่าเก๋ไก่ครับ ทำไมสาวไม่กดอะครับ โอ้โห นี่สาวยังไม่กดเลยนะ ตอนนี้ก็กินเวลามา กี่นาทีแล้วไม่รู้นะครับ ก็ดูผมฝอยไปก่อนแล้วกันนะครับ กดเลย กดเลยครับ อยากเล่นละ ครับ แล้วต้องพูดเพราะๆนะครับ Let's go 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 baby let's go baby Let's let's go Let's go baby อยากอัปเดตอะไรมาใหม่แม่งแป้นพิมพ์มันเล็กจังวะ อ่ะ Let's go baby กดเดี๋ยวครับ ไหนโหลดชุดดูดิแต่งชุดอะไรมา พร้อมลั่นแล้วครับ baby พร้อมลั่นแล้วผมพร้อมลั่นแล้ว baby กดเดี๋ยวครับ baby baby ครับ baby ครับกดเดี๋ยวครับ baby โอ้โห ผมจะได้เล่นตอนไหนเนี่ย ผมอยากเล่นแล้ว ผมอยากเล่นแล้วกดเดี๋ยว กดเดี๋ยวผมอยากเล่นแล้วผมอยากเล่นใจจะขาดแล้วเนี่ย กดกดเดี๋ยวกด กดดิ กด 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 กดกดดีครับ กดดีครับผมอยากเล่นแล้ว ผมอยากเล่นแล้วโอ้ยจะมาโกรธอะไรอีกขอร้อง โกรธเธอ กดกดดีครับ กด กดกด กด ผมกว่าจะได้เล่นคุณดู ผมรอมาเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ ผมรอมาเกือบหนึ่งชั่วโมงผมกว่าจะได้เล่น โอ้ยแล้วแม่งกว่าเจอห้อง จัด โอ้ย เออเออ เจอทีเว้ย แม่ง กว่าจะเจอ มาอบังพร้อมลั่นแล้วจ้านายจ๋า รอดูเลยรอดูเลย รู้ว่า skill อะไรมาวะเนี่ย กองไฟข้างสูงโอเค ไปตรงกองไฟข้างขั้นสูงแล้วกันนะครับ น่าจะชิลอยู่ ไอ้พวกมันเปิดไมค์โซเล่อะไรกันมาแม่ง พูดเยอะดิ กูแบกเอง มาแล้วครับอาบังมาแล้วจ้านายจ๋า โอ้โหล่วงไปหนึ่งแล้วครับ ไอโซโล ขอบคุณนะ ดวงหนึ่ง เอาบางมาแล้วจ้ะนายจ๋า
First blood.
สวย
ขอบคุณนะ
ไอ้นี่มันหนีไอ้นี่มันหนี หนีไปไหนหำ หนีอบังเหรอ
Double kill. Double kill.
หนีอบังเหรอครับไม่ได้หรอก วันนี้อบังเอาจัดอบังขออนุญาตโชว์ฟอร์มนะฮะวันนี้ เออขออนุญาตโชว์ฟอร์มแบกสาวนะครับอบังอบังไม่พูดให้ฟังแต่อบังทำให้ดูเลยอบังพร้อมลั่นอบังพร้อมลั่นบอกเลย เจอผมนักแข่งลีกอินเดีย แค่นั้นแหละ เจอผม บอกเลยเจอผมเลยนักแข่งลีกอินเดียนี่ ปึ๊บชึบวาร์ปมา โปเช จุก จุกจุกมาปาดมาไม่เจอ โอเคจ้านายจ๋ายังไม่เจอใครจ้า
skill cooldown อยู่
โอเคกองไฟขั้นสูงอยู่ตรงไหนวะ จะล่วงหนึ่งจ้านายจ๋า จะล่วงสองจ้านายจ๋าแต่แม่งยิงไม่โดนว่ะ เออ เชี่ย เอาเดินมาอย่างนี้เดินมาเสิร์ฟว่ะ
First blood.
เดินมาเสิร์ฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนไม่เข้าเหี้ย โอ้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  นี่ไงเดินมาเสิร์ฟ
Double kill.
บังรออยู่แล้ว สวยเพื่อน อ้าวเรื่อง มาดิอบังอบังโชว์จัดอบังโชว์จัดอบังโคตรโชว์จะนายจ๋าตอนนี้อบังเอาเรื่อง พอถึงยังไงเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือฉันไว้ก็คือน้ำตาที่เธอ ฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ เธอคงไม่รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมาย คนเธอชิดไกล เขาทำร้ายเธอโดยไม่ต้องเจ็บช้ำคือเรามีตัวมาขัวไง
First blood.
เรามีตัวมาขัวไงแตกหนึ่งไง จะชุบเหรอจะชุบเหรอจะชุบเหรอจ้านายจ้าชุบเหรอจ้านายจ้ายากหน่อย
ไปตรงนั้น
ตัวเดียวตัวนี้อยู่ไหนวะ มามือนี่บ่ย่านผีดอกเด้อมามือนี่บ่ย่านผีดอกเด้อเพราะว่าซุมือนี่คนมันน่ากลัวกลัวผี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 
Double kill.
อ้าว ไม่ทีมแล้วมันโหดจริงเลยจ้านายจ้าแต่อาบังก็แบกอยู่นะจ้านายจ้า อาบังก็เอาเรื่องของอาบังฮะอาบังโชจ้าอาบังโชจ้า
ของอยู่นี่
อาบังโชจัดนะจ้านายจ้า อาบังเล่นให้รู้จักนะจ้านายจ้าช็อตนี้ อาบังเอาเหลืองเอาเหลืองเอาลาวเออ เฮ้ยอาบังจะจาม <gasps> โอ้ย โอ้อาบังจามอ่ะ
ปลดล็อกการ์ดวีพีรวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
แม่งฉุนโรตีเกิน อาบังฉุนโรตีไปจ้านายจ้า อาบังฉุนโรตีจัดเลย อาบังทำโรตีทุกวันไงธรรมดาแหละ ตามสไตล์บังละจ้านายจ้า แล้วช็อตนี้บังมายืนเอา airdrop เลยบังไม่กลัวใครทั้งสิ้นละจ้านายจ้าช็อตนี้กลัวทำไม
First blood.
เกิดมาเป็นคนอย่าไปกลัวคนเกิดมาทำไมถ้ากลัว ร่วงหนึ่งจะนายจ๋าแต่บังก็โดนจะนายจ๋า บังขอพันยาแป๊บนะจะนายจ๋า โอเคบังพันยาแล้วแล้วโอเคบังเจาะ บังเจาะก่อน โอเคบังเจาะมา
Double kill.
ตัวเดียวตัวนี้อยู่ไหนวะจ้านายจ๋า เฮ้ยตีนขึ้นทางใต้จ้านายจ๋า เฮ้ย
Triple kill.
โอ้โหทีมเก็บว่ะ โอ้ ไม่ทีมโหดจังวะจ้านายจ๋าเกมนี้โอ้บังไม่ได้ เอ็ม วี พี ด้วยจ้านายจ๋าโอ้โห แล้วมาต่อเกมที่สองเลยจ้านายจ๋าไม่พูดพร่ำทำเพลงอบังขออนุญาตเก็บ เอ็ม วี พี เอ้ยไม่ใช่ขออนุญาตเก็บอัตราชนะรัวๆนะจ้านายจ๋าโอ้ยอบังลืมเปลี่ยนพลังแฝงว่ะโอ้โห แม่ง
ถึงเวลาลุยแล้ว
อบังลืมเปลี่ยนพลังแฝงว่ะจ้านายจ๋า
ไปตรงนั้น
โอ้ยอบังไม่ชอบแผนกจัดคลังอาวุธเลยอบังรู้สึกว่ามันไร้ประโยชน์นะจ้านายจ๋า แต่ก็ช่างแม่งแล้วกันได้เล่นแล้วก็เล่นให้สุด นะจ้านายจ๋าเราได้เล่นแล้ว เจอกองไฟขั้นสูงของอบังแล้วจ้านายจ๋า เอาเจ็บนะจ้านายจ๋า จูกมา นี่ไงลนเหรอ
First blood.
ลนเหรอจ้านายจ๋าจังหวะนี้ครับ วิ่งใส่เลยจ้านายจ๋าไม่กลัวแล้ว แต
Double kill.
ก
Double kill.
แตกจ้านายจ๋า อ้าวเรื่อง
ไปตรงนั้น
โอ้อาบังกับสาวแบกทีมจัดเลยว่ะสาวเราก็โหดนะเนี้ย สาวก็โหดเหมือนกันนะเนี้ยจ้านายจ๋าเอาเรื่องเลยล่ะ แต่ถามว่าโหดเท่าอาบังยังก็ยังไม่เท่าอาบังนะอาจจะยังนะหยอก หยอกจะนายจ๋าเขาอาจจะโหดกว่าอาบังแล้วล่ะ นะ เขาระดับเทพไงเขาเล่นทุกวันครับแต่อาบังไม่ค่อยได้เล่นจะนายจ๋า แต่อาบังก็พอได้อยู่ถึงอาบังไม่ค่อยได้เล่นแต่ฝีมือที่สมัยอาบังแข่งอยู่โปรลีกอินเดียก็ยังพอเหลืออยู่จ้านายจ๋า ได้อยู่จ้าได้อยู่จ้าไม่ได้แย่จ้า นี่ไงจ้านายจ๋า บังปาดหัวให้ด้วยช็อตนี้
First blood.
อาบังอ้าวเหลืองบ้าล่ะจ้านายจ๋า แล้วบอกเลยอาบังชาร์จเลยจ้านายจ๋าช็อตนี้อาบังไม่พูดพร่ำทำเพลงจะพูดพร่ำทำเพื่อ อาบังไม่อยากพูดมากแล้วจ้านายจ๋า อาบังไม่อยากพูดพร่ำทำเพื่อแล้วจ้า บังขอใส่เลยได้ไหมจ้า อาบังขอใส่เลยจ้านายจ๋าช็อตนี้โอ้โหแล้ว ยิงล่วงละนาวเลยจ้านายจ๋า โอ้โหแม่งทีมยิงไปตายทีมยิงตายเลยแหละ
Double kill.
โอ้โหเอาสาวเราตายว่ะนายจ๋า เดี๋ยวเราเอาปืนไปให้สาวเราก่อนนะจ๊ะนายจ๋า โอเคทิ้งไป ทิ้งไปเลยจ้านายจ๋าได้อยู่จ้ะ ได้อยู่จ้ะ แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะสาวเราโหดอยู่แล้วโอ้ยสาวให้หัวใจอาบังเขินจ้ะนายจ๋า นี่จ้ะอาบังขอยาส่วนนะจ๊ะนายจ๋า โอ้หอมมากเลยจ้ะนายจ๋าหยอกครับหยอก สาวให้หัวใจแล้วจ้านายจ๋า เฮ้ยเน็ตปิงว่ะจ้านายจ๋า แม่งเกิดอะไรขึ้นวันนี้อยู่ดีเน็ตแดงโอ้โห สวยแล้วจ้านายจ๋าอาบังเน็ตหมุน นี่ไงล่วงหนึ่งจ้านายจ๋า ล่วงสองจ้า ล่วงสามจ้า ดูไปก่อนจ้านายจ๋า
First blood.
ล่วงอีกล่วงอีกล่วงแล้วล่วงอีกโอ้โห
Triple kill.
เอาจ้าเลยจ้านายจ๋าช็อตนี้ โอ้โหยังกระตบบอด หรือว่า บังตบบอดอยู่วะตอนนี้ แต่บังไม่รู้เรื่องเลยนะจ๊ะนายจ๋าบังก็เล่นตามภาษาบังจ้านายจ๋า บังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะบังไม่รู้เรื่องเลยจ้านายจ๋าบังเล่นตามภาษาบังนี่แหละ เล่นแบบตามมีตามเกิดจ้ะนายจ๋าให้หัวใจสาวก่อนออกรบจ้ะนายจ๋า ให้หัวใจสาวก่อนออกรบจ้ะนายจ๋านี่ไอ้หง ไอ้หงอิจฉาดิ ไอ้หงอิจฉาอาบังอะดิจ้านายจ๋าไม่มีเหมือนอาบังอาจารย์นายจ๋า หลู่เรื่องหว่างเกียบ เฮ้ย มึงไปเห็นยังวะ ไปเห็นยังว่าอยู่กลางหน้าวะเฮ้ย
First blood.
เอาล่วงอีกหนึ่ง แต่ทีมเราก็ล่วงนะช็อตนี้จ้านายจ๋า
กิวกูดาวอยู่นี่
เฮ้ย รอรอยำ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 เลยจ้านายจ๋า เฮ้ยทีมเราล่วงไปหมดเลยว่ะ
Double kill. ขอบคุณนะ
โอเคล่วง
Double kill.
อยู่ไหนจ้านายจ๋า เดี๋ยวซ้ำไอ้นี้ก่อนแล้วกันจ้านายจ๋า
Triple kill.
ยังอยู่กับสาวเรา เจ็บ เจ็บจ้านายจ๋าลวงจ้านายจ๋าอาบังขออนุญาตเก็บสี่นะจ้านายจ๋าโอ้โห เก็บสี่พร้อมคีนชีสจ้านายจ๋า เอ็ม วี พี อยู่แล้วรู้เรื่องหวังเกียบ มาดิ อาบังชนะสิบครั้งติดแล้วจ้านายจ๋าเอาเรื่องปะล่ะโอ้โห เอาจัดเอาจัด โคตรโหดโคตรก๊อตโคตรอันตรายเลยจ้านายจ๋าโอ้โหยี่สิบห้าบาทคุ้มจัดเป็นตะเติมอยู่นะเนี่ย อาบังโหดปะ จ๊ะ นาย จ๋า นี่นับนับไม่ได้ฉันเดินฉันมันนับนับไม่ได้ อ่ะ อ๋อสาว สาวจะพาบางเล่นโหมดธรรมดาแล้วนะจ๊ะนายจ๋า หลังจากที่เรา ไป วอร์มมือในสี่สี่มาแล้วจ้ะนายจ๋าบัดทีนี้ก็ได้เวลาอันเป็นเกียรติแล้ว ที่ อาบัง จะต้องกราบลาทุกคนนะจ๊ะนายจ๋า ก็ อาจจะเจอคลิปใหม่ ถ้าใครชอบอาบังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาบังด้วยนะจ๊ะนายจ๋า ขอบคุณจ้า